คุมหิว ลดน้ำหนักตัวด้วยสูตรนี้ ใครเข้ามาอย่าลืมกดถูกใจกดหัวใจแล้วก็คอมเมนต์กันด้วยอ่ะสำหรับวันนี้เรามีน้ำมะตูมที่จะมาคุมหิว แล้วก็อิ่มนานรวมถึงลดน้ำหนักตัวนะ ใครที่ดื่มน้ำมันอุ่นก็สามารถที่จะดื่มเป็นน้ำมะตูมได้ แต่ที่สำคัญนะ เรามีตัวนี้เลยนะ น้ำมะพร้าวสกัดเย็น PRADA coconut oil ที่จะนำมาผสมนะ ใครที่น้ำหนักตัวที่เกินหรือว่ามีพุงขับถ่ายยากสามารถใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นได้นะ เราสามารถที่จะกดเป็นหัวปั๊มหรือว่าจะเทแบบนี้ได้เลย สอง ช้อนโต๊ะ แต่วันนี้คือจะเทให้หมดเลยนะทุกคน หอมมาก สีสดใสนะ ใครที่อยากจะดื่มนะ ดื่มก่อนอาหารเช้าได้เลยนะ ก่อนอาหารเช้า สอง ช้อนโต๊ะ ดื่มแบบนี้ทุกวัน ดื่มน้ำเปล่าตามด้วยอีก หนึ่ง แก้วจะดีมาก หอมสุดๆ ดื่มง่ายมาก ต้องน้ำมะพร้าวสกัดเย็น ผสมกับน้ำมะตูม คุมหิว อิ่มนาน ลดน้ำหนักตัว รวมถึงขับถ่ายง่ายด้วย